เพื่อนๆทั้งหมดเตรียมทำความเคารพปฏิสันฐานคุณครูค่ะ
ใจ เก้าอี้ หลัง มือ เท้า
เพื่อนๆทั้งหมดลุกขึ้นยืนต้อนรับคุณครูค่ะ
นิ่ง โน้ม ลุก นิ่ง พนมมือ
เพื่อนๆทั้งหมดทำความเคารพคุณครูค่ะ
มอง ยิ้ม พูด ไหว้ สวัสดีค่ะคุณครู หนูเคารพคุณครูค่ะ เพราะคุณครูให้ความรู้และนิสัยดีแก่หนู หนูจะตั้งใจเรียนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคน วันนี้นักเรียนทำความเคารพปฏิสันฐานคุณครูได้พร้อมเพรียงกันสวยงามมากคุณครูขอชื่นชมนักเรียนทุกคนเลยค่ะทั้งหมดนั่งลงได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู นิ่ง ย่อ นั่ง นิ่ง
คุณครูคะหนูขออนุญาตกลับไปนั่งที่ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอขอบใจหัวหน้าห้องมากที่มานำเพื่อนทำความเคารพปฏิสันฐานคุณครูค่ะเชิญหัวหน้าห้องกลับที่ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู